ปีใหม่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ไม่ได้เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็อยู่บ้านนี่แหละครับ วันนี้เฉลิมฉลอง สิบเก้า ปีของน้องโบ๊ทครับ เป่าเค้กกันแล้วก็กิน หมูกระทะกัน มาดูบรรยากาศวันนี้
Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สามเดียว Happy birthday to you.
นั่นนั่นอัน
Happy birthday to you.
สี่เทียหาเทีย
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เยี่ยมมาก
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องโบ๊ทครบ
ครับ
สิบเก้า ปี
เอาเอาเอา
ขอให้น้องโบ๊ทมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
เป่า
ทอผู้เฒ่าร่วม วงในการเฉลิมฉลอง สิบเก้า ปีของน้องโบ๊ทครับ วันนี้
เอาบ่เป็นไหมก่อน
เป่าเป่า
ยินดีด้วยนะครับ มีความสุข Happy Birthday น้องโบ๊ทเกิดวันที่หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ที่โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์รังสิตคุณเด้มันธรรมดาเลย ถือว่าเป็นข้าวเย็นสำหรับวันที่หนึ่งวันนี้ด้วย หมูกระทะครับเฉลิมฉลองวันเกิด ท่านโบ๊ท <laughs> คำโตๆครับ
มันเต็มเลยนะซัน หมูเต็มกระทะไง กระทะเรามันเล็กอ่ะ กระทะเราเลยไม่ ไม่ต้องรอกระทะเขา
ขอบคุณเจ้าของวันเกิดนะครับ ขอให้น้องโบ๊ทจงเจริญ ครับเออ นี่แหละ กินไปกินมาก็อิ่มปิดคลิปนี้ที่ คำนี้แหละครับนะ